บัวสโรชาดีใจหนักมากที่ได้รถปอร์เช่ป้ายแดง สามีเปย์ให้แบบไม่ต้องขอ คุณแม่ลูกแฝดบัวสโรชา น้องสาวคนสวยของบีมกวี คงต้องมามอบรางวัลสามีดีเด่นให้กับสามีอีกแล้ว เพราะว่าล่าสุดนั้นตั้มพิพัฒน์เปย์หนักซื้อรถคันใหม่ป้ายแดงให้ภรรยา แถมยังเป็นรถในฝันของสาวบัวสโรชาอีกด้วย งานนี้คุณแม่ลูกแฝดเลยขอโพสต์ความน่ารักของสามีลงโซเชียลพร้อมแคปชั่นว่า พี่ตั้มบอกว่าอยากมีคนขับรถใหม่ เลยซื้อน้องปอร์เช่ให้เมียขับ ขอบคุณนะคะป๊าป๊า ปอร์เช่เป็นรถในฝันของบัวเลย ไม่คิดไม่ฝันจริงๆว่าชีวิตนี้จะได้เป็นเจ้าของ ต้องบอกกันว่าบัวดีใจที่ได้รถจริงๆ แต่สิ่งที่ทำให้รู้สึกตื้นตันมากๆคือบัวไม่เคยขอเลย แต่พี่ตั้มเมื่อทำงานได้เงินก้อนมาเขาก็จะไม่เคยลืมบัวเลย การได้มาแบบไม่ต้องขอนั้นมันเป็นความรู้สึกที่วิเศษมากจริงๆ